DIP presents JOOX Original Voice
สวัสดีครับ ผมต้นธนสิทธิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DIP Presents JOOX Original Voice สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่ง DIP ของเรานะครับ ย่อมาจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็รายการของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นการค้นหาเสียงที่มีความเป็นตัวของตัวเอง เพื่อโอกาสในการเป็นศิลปินหน้าใหม่กับ JOOX นะครับ สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ
เย้
เย้ ต้องบอกเลยว่าเป็นการแข่งขันร้องเพลงที่มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะ คือเราก็รู้กันนะทุกคนทำเพลงกันได้เองหมดเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่เราจะต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ต่าง ๆ และสิทธิ์ในการใช้องค์ประกอบต่าง ๆ ของเพลงด้วยนะครับ ดูรายการนี้รับรองว่าได้ทั้งสาระและก็ความบันเทิงแน่นอน หลาย ๆ คนน่าจะอยากจะรู้จักกรรมการของเราในวันนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นคนที่จะมาค้นหาเสียงที่มีความเป็นเอกลักษณ์ในวันนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่คนแรกเลยคนนี้บอกเลยว่าเป็นหนุ่มมากประสบการณ์ ทั้งเป็นโปรดิวเซอร์เพลงด้วยและเป็นนักร้องที่มีเพลงดังมากมาย เชื่อว่าหลาย ๆ คนเป็นแฟนเพลงของเขาต้นเองก็เป็นแฟนเพลงของเขาเหมือนกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหนึ่งอภิวัฒน์พงษ์วาทคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้หล่อมากพี่หนึ่ง
นี่
ชุดเต็มมาก ๆ เลย
โหสู้ต้นไม่ได้หรอกครับสู้ต้นไม่ได้จริง
สู้ต้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะต้นรู้ว่าพี่หนึ่งจะมาอย่างนี้ไงต้นก็เลยต้องแต่งนิดนึงนะ โอเค คนที่สองนะครับหุ่นคนนี้เป็นนักร้องสาวสวยเสียงเพราะเสียงใสมาก เจ้าของเพลงฮิตเยอะแยะมากมาย คนรู้จักกันทั้งประเทศเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณส้มมาร
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ส้มก็สวยเหมือนกันวันนี้ สวยตลอดเวลา
สวย สวยที่สุดแล้วในห้องนี้ เอ้ยต้องแต่ต้องแข่งกับพี่ต้นนิดนึงหรือเปล่าเอ้ย
สุดๆอุ้ยมาที่คนสุดท้ายของเรานะครับโอ้โหคนนี้ เสียงสุดๆไปเลยนะ เป็นนักนักร้องที่ชนะการประกวดนะครับ เสียงเขาทรงพลังมากคนนี้แบบไม่อยากจะอวยเลยนะ เป็นเป็นเป็นน้องที่แบบรักมากๆคนหนึ่งและตอนนี้เป็นเจ้าของค่ายด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโดมจารุวัฒน์เชี่ยวอารามคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอถามความรู้สึกของทั้งสามคนก่อนดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นกรรมการตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้ครับ เริ่มต้นที่พี่หนึ่งก่อนเลยครับ
ครับผมก็ดีใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณ JOOX ที่ชวนมาด้วย เพราะว่าจริงเคยเป็นกรรมการของประกวดร้องเพลงของ JOOX มาหลายครั้งอยู่
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราจะได้เจอนักร้องใหม่ๆ ได้เจอเขาเรียกว่า young blood ได้เจอ
อืม
อืม
generation ใหม่ที่จะมาเติมไฟให้เราด้วย แล้วก็ให้ให้เราได้สนับสนุนเขาด้วย ให้เป็นโอเป็นเวทีเป็นโอกาสให้เขาได้แสดงความสามารถครับก็วันนี้ก็ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้เห็นนักร้องรุ่นใหม่ อัปเดตในปี สองพันยี่สิบสามว่าอาจจะมาจากไหนกันบ้าง
อื ม
ส้มครับ ส้มเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นที่จะได้แบบว่าดูว่าจะมีใครแบบว่ามาแสดงความสามารถอะไรกันยังไง จะมีเสียงแบบไหนบ้าง จะมีบุคลิกยังไงบ้าง แล้วก็ตื่นเต้นในแง่ที่ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่กับการแบบว่าอ่ะคอมเมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ทั้งผู้เข้าประกวดแล้วก็เราด้วยค่ะ
อื
โดมล่ะครับเป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นเช่นกันครับ เพราะว่าจริงๆ เป้าหมายของการหาค้นหานักร้องในวันนี้คือการหา original voice คือหาคนที่แบบมีความเป็นเอกลักษณ์เสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยซึ่งผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญในทุกวันนี้มาก
อืม
แล้วเราก็รอคอยอ่ะวันนี้เราจะได้เจอกับใครบ้าง แล้วก็รอคอยว่าเราจะสามารถผลักดันใครให้เขาได้ทำตามความฝันได้บ้างครับผม
อืม อืม
กรรมการทั้งสามท่านของเราตอนนี้พร้อมแล้วนะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะต้นขออธิบายกติการอบนี้กันก่อนแล้วกันนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับผู้สมัครได้อัดคลิปร้องเพลงหนึ่งฮุกของเพลงนั้นๆนะแล้วก็มีโอกาสได้แนะนำตัวด้วยไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วก็ส่งคลิปเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราได้ทำการคัดเลือกหนึ่งร้อยคนที่เข้ารอบและประกาศรายชื่อออกไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาให้กรรมการทั้งสามคนเลยนะครับได้ดูคลิปของทั้งร้อยคนเลยเพื่อคัดเลือกให้เหลือสามสิบคนเท่านั้น
อือฮึ ครับ
อือหือ
งานยากอยู่เหมือนกันนะ
ยากนะ
อืม
อืม
จากร้อยเหลือสามสิบ
เหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
อืม
เท่านั้น
ยากอยู่นะ
โอเคตอนนี้กรรมการของเราก็พร้อมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมผู้เข้าแข่งขันคนแรกกันเลยครับ
เราไม่เข้ากันเลย เธอก็รู้สึกหรือเปล่า ไม่อยากต้องฝืนใจที่ขัดขืน เพราะว่ามันไม่ใช่เรา
สำคัญเลยคือเรื่องอารมณ์
อารมณ์ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นแหละว่าเขาก็จะเอาอารมณ์ในการนำ
ใช่
อืมถ้าจะถ้าจะมีเรื่องก็คือมีมีที่จะติดก็คือโทนเสียงที่ที่ที่ใช้
ใช่ใช่
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพอด้วยอารมณ์แบบนี้มันเลยเขาก็เลยต้องเลือกโทนเสียงที่มันแบบ dramatic
อืม
ถ้าเราจะร้องได้ให้มันได้อารมณ์ด้วยเนี่ยเหมือนเราต้องมี แท้งเก็บน้ำที่เพียงพอ
ถูก
จริง
<laughs> ที่จะปล่อยลมให้มันแบบ
ใช่
มันจะได้คุมโทนเสียงได้ยาว
ต้องซ้อม ซ้อมมามากพอที่จะรู้ว่าแบบจะต้องหายใจตรงไหนที่จริงๆเราซ้อมมาแล้วแต่ว่าดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ๆใช่
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆมันสามารถตีความได้หลายแบบเลยนะเพลงเนี้ยอืม แต่ดีค่ะด้วยเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยก็โอเคนะใช่
อ่าเขาก็ใช้อารมณ์นำ
อืม
ใช้อารมณ์
เนาะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่เราจากกันจนในวันนี้ ก็มีเพียงเธอ
จริงๆที่รู้สึกได้เพราะว่าเพลงนี้มันเป็น groove ที่มันจะชัดเจนเนาะตึก
อืม
ตับตึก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 ทีเนี้ยวิธีการเอื้อนมันก็อาจจะสามารถเอื้อนโดยที่แบบ
อ่า
lay back ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าจะทำให้เพลงมันดูแบบ
อืม
move ไปข้างหน้ามากขึ้นหรือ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 รู้สึกกับมันมากขึ้นก็น่าจะแบบ on groove ให้มันให้ได้มากขึ้น
อ่า
อืม
ซึ่ง
ล็อกกับ groove
อันนี้ก็อาจจะแบบอยากให้มันแบบเกาะ groove ได้ได้มากขึ้นกว่านี้อีก
สามารถร้องให้เป็น groove มากกว่านี้ได้
เนาะ
อืม
เพราะว่ารู้สึกบางบางที่อาจจะแบบ
รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ลากยาวไป จนย้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
สามารถร้องกระชับได้กว่านี้แต่ว่าจริงๆเสียงเขากังวานนะ
เออ
เป็นเสียงสูงนะรัก
ใช่เขามีเนื้อเสียงที่ดี
ใช่ใช่ใช่
นั้นแบบกังวานเลยใช่
สบายเลยอ่ะขึ้นสบายมากพี่ส้มว่าไงครับ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยเรื่องแบบให้ on groove กว่านี้จะดูกระชับขึ้นจะไม่ดูแบบ เหนื่อยเหนื่อย
อืม
อืม
เออ
ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหา ยไป Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare.
อ๋อ
อืม
วันนี้มีของนะฮะ
อืม
อ่ะรู้สึกว่าก็มีพลังเสียงเนาะ
ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็มีโทนที่
คนที่น่าฟังอืม
หลากหลายพุ่งด้วยอะไรเงี้ย
range กว้าง
ใช่
range
ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
กว้างอืม
ขึ้นสูงได้สบายเลย
อืม
ดูพัฒนาต่อได้
พัฒนาต่อได้ใช่
ใช่ คิดว่าถ้าจะสะสมก็คือสะสมเรื่องชั่วโมงบินประสบการณ์
อืมใช่
ใช่
ความคมหรือความแบบเด็ดขาดของมันอะไร
ใช่
อืม
เงี้ยก็จะทำให้แบบเฉียบขึ้นไปอีก
แต่ถ้าถ้าได้ร้องกับ backing track ก็อาจจะมีได้เห็นเรื่อง dynamic เรื่องเรื่อง groove มากกว่า
อาจจะช่วยใช่
ใช่
นี้อาจจะได้เห็น
ใช่ใช่ใช่ดีครับ
ไปที่คนต่อไปกันเลยครับ
รักพังไม่ ได้เลย ฉันจินตนาการไม่ออก ได้แต่ภาวนาให้วันเวลา
อื
โอ
ม
ค้นนี้ติดแค่อย่างเดียวเลยคุณภาพการอัดที่อาจจะฟังแล้วดูอู้อี้ใช่แต่ว่าก็รู้สึกได้ว่ามีของแล้วก็อยากจะ
ไม่เคลียร์เนาะ
อยากจะเจออะหมายถึงว่าอยากจะเห็น
เสียงก็ smooth มากเลยนะ
ใช่ใช
ใช่แล้วก็การไล่โน้ตอะ
่ เสียงเหมือนพี่โดมเลยอะ
เออ
riff and run อะ
เสียงเหมือนพี่โดมเลยอะ
คมนะ
เออแล้วเขาจะมีความเสียงแบบว่า
เสียงคล้ายพี่โดมเลยอะ
นวลนวลแบบว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แหลมเปี้ยวออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะแบบ
อืม อุ่น
ไล่โน้ตอุ่นๆของเขา
ใช่อุ่น
มีความ
ได้
อุ่น
ละมุนแต่นิ่งนะมีความละมุนแต่ร้องนิ่งมาก
ใช่
จริง
อืม
คนนี้มีของครับ
ดี
มีของ
ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราเจอกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม
อืม
อืมเพลงนี้ก็หายใจยากค่ะ
หายใจยาก
ยากตรงนี้
ใช
จริง
ยาก
่
อันนี้เป็นทีมไมโลแต่งใช่ไหม
ใช่
อืม
เพลงนี้ก็ผมว่ามันมันยากด้วยหลายหลายอย่างด้วยอ่ะเออวิธีการ ร้องของมันก็ต้องเป็นการร้องที่มันเล่าเรื่อง
อืม
มากๆอะไรเงี้ย
อารมณ์ต้องถึงมากๆอืม
ใช่แล้วมันต้องค่อยๆเลี้ยงไปด้วยนะหมายถึงว่าถ้ามันถ้ามันเค้นมาแต่แรกมันก็จะบิวไม่ถึง
ใช
ใช่มันเหมือนเป็นการค่อยๆสร้างกราฟไปเรื่อย
บิวไม่ถึง่ฮุกไม่ถึง ใช่ใช่
อืม
ๆอีกเรื่องอันนี้ก็เป็นอีกอีกตัวอย่างหนึ่งของการแบ่งลมหายใจเหมือนกันเพราะไม่
ใช่
อืม
งั้นร้องไปแล้วลมหมดนะ
น้ำตา ดังหยาดฝนร่วงลงในหัวใจ
อืม
คนนี้สำเนียงเพราะดีนะ
อืม อยากดูถึงฮุกได้ปะ
เออขอดูต่อได้ป่ะ
<laughs>
แค่อยากจะขอมุมหนึ่งเพียงแค่ที่พักในใจ
อืม
ไม่นานก็คงพร้อมจะไป ไม่มาเจออีกเลย
อ่
โอ้
เฮ้
า
ย
ดูดีนะ
นี่สำสำเนียงเพราะเนาะ
คนนี้เสียงใสมาก
เนื้อเสียงใส
อืม
สำเนียงสำเนียงในการร้องมันแบบว่า
ใช่สำเนียงเข้าถึงดีอะ
ดูดูดูน่าสนใจอ่ะ
อืมอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ดีของการเลือกเพลงที่เหมาะกับตัวเอง
อืม อืม
ด้วย
พี่ว่ามีมีช่วงบางช่วงที่เราเขาขึ้นเสียงสูงแล้วมีเสียงแบบคมบางอย่างทำให้นึกถึงเสียงของจิ๋วอะ
อืม อ
อ่าอ่าอ่า
อ่าจะ
่า
อ่า
รู้สึกแบบเสียงใสแบบ
ใส่แล้วก็แล้วก็แหลมออกมาได้แบบได้พอดีอ่ะเนาะ
ย่านนั้น เออ ใช่ใช่
อืม
อืม ดูดีครับ
คนต่อไปมาเลยครับ
อย่าให้ฉันแพ้คนนี้เลย
โอ้
โอ้ดี
โอ้โห
อืม
โอ้ดี
ร้องได้เสถียรมากเลยอะ
นะร้องนิ่งมาก
มาก
เสถียรแบบเป๊ะ
ตอนแรกคิดว่าจะแบบว่าจะเหนื่อยตอนไหนอะไรเงี้ยดูเลยจะเหนื่อยตอนไหนไม่เหนื่อยเลยไปได้อีก
ไม่เหนื่อยเลยอืมอืม
เขาร้องสบายเลยเนาะเสียง
ใช
จริง่จริง
เสียงกังวานเป็นแก้วเลยอะ
ใช่ครับอืมโอ้ดี
ยังคิดถึงเธอได้ไหม ถ้าฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ จะไม่ขออะไร
เพลงนี้ก็โชว์ groove
อือหือ
จัดๆเลยแต่
อืม
ใช่
ว่าแบบ ก็ถ้าสมมติร้องให้มัน ตอนนี้กีตาร์เขาเล่น groove อยู่เนาะ แต่ว่าวิธีวิธีการร้องมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เกาะ
ใช่
ยังไม่ได้เกาะกรูฟ
เกาะ groove หรือหรืออาจจะรู้สึกว่ามันก็ยัง
ใช่
คือคือไม่ได้ร้องเลยออกไปหรือร้องร้องไม่ตรงจังหวะนะแต่ว่ามันทำให้มัน groove ขึ้นได้
อืมพี่รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบด้วยความที่โฟ
ความจิตประโยคของมันอะ หรือเล่นไปด้วยหรือ
พะวง
โฟกัสทั้งสองอย่างมันจะ
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ได้ยินในเสียงนิดนึงว่าอาจจะมีการพะวงว่า
่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> อืมพะวงเล่นไปด้วยพะวงร้องด้วยก็เลยไม่ได้โฟกัสกับร้องได้นิดนึง
จริง ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป
ใสๆ
อืม
แบบว่าร้องเพลงหมายถึงว่าเขาก็น่า จริงๆพอพอเป็นการร้องในในคลิปอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะแตกต่างจากสมมุติเรามาเจอจริงๆด้วยประมาณหนึ่งนะเพราะว่าในคลิปเองมันก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะเปล่งเสียงแค่นี้อะไรเงี้ยพออะไร
อืมใช่ อืม
ใช่ถ้าร้องกับไมค์มันจะอีกอีกความ
เงี้ย
อีกฟิลหนึ่ง
รู้สึกหนึ่งเลยเนาะมันจะแบบการควบคุมการร้องมันจะแบบ
ใช่
อีกแบบหนึ่งเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ส่วนคุณคือโลกที่โคจรอยู่รอบตัวเขา
ผมว่าอยู่ที่การเลือกเพลงเพราะว่าเพลงนี้จริงๆมันมันมันมีเอกลักษณ์ของการเอื้อนที่มันแตกต่างจากเพลงทั่วๆไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
สำเนียงจะไทยหน่อยนะ
ใช
คือคือถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ทำตามต้นฉบับไม่ได้เอื้อนตามนั้นน่ะก็ต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่มันโผล่ออกมา
่ ที่ต้องเก๋ามาก
ใช่แต่ตอนนี้มันอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ
อืม
อืม
ระหว่างที่แบบเอ๊ะจะจะเอื้อนแบบนั้นดีไหมหรือว่าจะแบบปรับมาเป็นตัวเองดีอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าถ้ามันเลือกไปเลยให้ชัดเจนมันก็อาจจะทำให้มันให้มันดูเป็นแบบเห็นตัวตนของเขามากขึ้นกว่านี้
อืม
ยิ่งฟังกลางๆไปอยู่เนาะ
เออมันยังมันยังดูกลางๆอยู่ครับ
นานเท่าไรสักเท่าไร ยังไม่ลืมภาพวันที่เลยผ่านคำทุกคำ
แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะก็ดึกแล้วมันแอบหนาวเหงาขึ้นไปทุกที
Production ดีมาก <laughs> จนไม่รู้ว่า edit มาหรือเปล่า
เออ
อ๋อคือมันเสียงมันดูผ่าน
ใช่
ผ่านการ
ใส่ verb ใส่ทุกอย่างมาหมด
มีซีเวิร์บอะไรเงี้ย
ใส่มาอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ก็อาจจะยากนิดนึงที่แบบเราอาจจะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันฟังแล้วมัน มันใช่เสียงเขาจริงๆแบบ
อืม
คือเข้าใจนะมันอาจจะไม่ได้มีการ edit อะไรเยอะแยะหรอกแต่ว่าพอมันผ่านกระบวนการผ่าน
อืม
process อะเสียงมันก็จะถูกถูกถูกแต่งไปโดยปริยายแหละ
ใช่ใช่ถ้าเราได้
อืม
อะไรเงี้ย
ฟังเสียงเพียวๆจะชัดกว่านี้เนาะ
ใช่อุ้ยไมค์รีโมทมาอีกแล้ว
ถูก อ่ะมาลองดูซิ
อืม โอเคไปดูคนต่อไปเลยครับ
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร
มันคมอ่ะ
ใช่คมทุกเสียงทุกคำที่เปล่งชัดทุกคำ
อืม
สำเนียงเนาะสำชอบสำสำเนียงเขาสำเนียงแบบมีความเป็นไทยมีใส่อาร์
อืม
แอนด์ บี เข้าไปด้วย
อืม
ถ้าพี่ถ้าพี่เป็นแบบบริษัทแอร์นะพี่จะทำรีโมทแอร์รุ่นที่จะส่งไมโครโฟนมาเลย
ก็คือว่าเปิดแอร์เปิดแอร์ได้ด้วยแล้วก็เอาไว้ถ่าย
<laughs> พี่ว่า ใช่แล้วก็ถือ
เอาไว้
ถ่ายคลิป
ร้องได้เล่น
ซ้อมร้องเพลง
ได้ด้วย
ได้ด้วย
สำหรับใครที่
ได้ด้วย
จริง
ชอบร้องเพลงด้วยก็สามารถเล่นได้เลย
อ่า <laughs> ใช่
ใช่
อะไรอย่างนี้
มันคมจริงแล้วก็
ใช่
ถ้าถ้าถ้าจะจะยังไงต่อก็คืออยากรู้แหละว่าถ้าเป็นแนวอื่นหรือเพลงอื่นเขาจะสามารถร้องแบบไหนได้บ้างอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยเอออยากรู้เหมือนกัน
อ่า
โอเคไปที่คนต่อไปกันเลยครับ
ที่ทำมันเป็นตลก เพราะมันกอดเธอไว้ ตลกอยู่นะ
อืม่เราว่าเขาดูมีเสียงมีเอกลักษณ์นะดู
นี
นี่ก็ละ
มีสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเลยอะ
สไตล์เป็นแบบ artist อะ
ใช
มีความเป็น่อ่าเป็น soul หน่อย
art art อะติสติสอะ
ใช
มีความ
่
เออแบบปล่อยปล่อยไปตามใจเลยอะไรเงี้ยเออ
soul หน่อย
อืม
ซึ่งดีนะ
แล้วเขาดูไม่ได้เล่นแบบร้องนิ่งๆแต่คือแบบเขาไปทั้งตัว
สำเนียง
จริง
มี groove อยู่ในตัวเลยครับ
อืม ดูน่ามองอะ
ภาวนา เมื่อฝนโปรยหยดสุดท้ายฉันเพียงคอยเธอ อย่าจากไปจะได้ไหม
อืม
อืม
เป็นไอ้เต้าฟังฟูจิคาเซ
ไอ้เต้าเออเออ
ใช่
น้องน่าจะเพิ่มความมั่นใจในการร้องได้อีกหน่อยเนาะ
เอ้ย อืมแต่เขาดูเป็นหนุ่มขี้อายแต่ก็แต่แต่ก็ยังมีความอายที่ดูแล้วแบบว่าดูน่าเอ็นดูอ่ะ
นะอ่า
<laughs> อ่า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 
เออ แบบมี feel แบบว่าถ้าถ้าน้องแบบว่าได้มาเป็นศิลปินจริงๆก็คิดว่าน้องน่าจะแบบมีคนเอาใจช่วยเยอะแบบในแนวแบบเออไอ้เต้าอะเออในมุมนั้นนะในมุมแบบว่าโอ๊ยพ่อหนุ่มขี้อายอะไรอย่างเงี้ยอืม
ในมุมนั้นเออไอ้เต้า เออ อืมอืมอืม
character น่าเอาใจช่วย
ใช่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 
อืมอืมอืม
ว่าเธอมีไหมสักใจจะได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้ายของฉันจริงๆสักที
เธอเป็นดังของขวัญที่ฟ้าส่งมา Oh baby เธอคือเรื่องราวที่ดีที่สุด คนที่ใจฉันนั้นจะขอหยุดไว้ ขอกอดไว้
ได้เห็นว่าแต่ละคนเขาเปลี่ยนช่องแต่มีแต่ละช่องแข็งแรงขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืมแปลว่าเพลงนี้คือทำมาเพื่อนักร้องประกวด
อืมอืม
มันไม่ได้ตั้งใจมา
<laughs>
โชว์ skill
วางยาวางยาเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> เดี๋ยววางยาเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยแต่เขาทำได้ดีนะ
<laughs> อ่า
ในทุกๆช่องโอเคนะ
เสียงเขาแข็งแรงนะแข็งแรงมีแบบรู้สึกได้ว่ามีเงาของนนทนนท์หมายถึงว่า
ใช่ครับ
อืม
ด้วยวิธีการ
อ่า
เสียง
ร้องหรือหรือ sense ของการเลือกใช้โน้ตหรือการเอื้อนอะไรเงี้ยมีแบบหางหางเสียงอะไรเงี้ย
อ่าหางเสียงใช่
อืม
จะคล้ายๆนนท์
อืม
หน่อยอืม
โอเควันนี้คน
จะมีเพลงเรามั่งไหมนะอยากรู้เลย
นั่นสินี่คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีเพลงส้มเพลงโดมโผล่มา
<laughs> จะ
ก็ต้องม
แน่นอน
มีไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมี
ี
<laughs> ไปดูคนนี้กันดีกว่าครับ
<laughs>
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ
และอยากจะร้องคือร้องให้หมดใจ น้ำตา
โอ
โอ้เสียงสู้งมาก
เสียงสูง
เสียงสูงแล้วก็ด้วยโทนของเขาด้วยอ่ะหมายถึงว่าโทนเขามันมีความ
แหลมหน่อย
สูงอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
แต่อาจจะไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้มั้ง
อืม
เพราะเพลงนี้ท่อนพีคอ่ะเกือบเป็นนกแล้วนะ แบบมันแบบเพราะว่าถ้าถ้าเสียงจริงๆเสียงน้องเขาก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าถ้า
<laughs> ใช่
ใช
drop key ลง่มาหน่อยอาจจะพอดีกว่านี้
น่าจะพอดีกว่านี้ใช่
คือคือเหมือนคีย์เนี้ยอาจจะไม่ได้สูงอาจจะเป็นคีย์
เพราะมัน
origi นั่นแหละแต่ว่าด้วยโทน
อ๋อเหรอ
ของเขา
ด้วยโทนของเขาอะมันทำให้รู้สึกเลยว่ามันมันถูกตั้งมาสูงตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแล้ว
ทำไมมันดูสูงกว่าปกติอืม
อืม
ก็ เราสามารถที่จะให้มันเป็นโทนที่พอดีกับกับเนื้อเสียงตัวเองได้ประมาณหนึ่งเวลา
อืม
ถ้า drop key กว่านี้เสียงอาจจะลงอาจจะเพราะกว่านี้
เลือก อาจจะเพราะ เพราะใช่ครับคือมันจะไม่ได้ฟังก์ชันมันจะไม่ได้แค่โชว์เสียงสูงแต่มันจะเป็นโชว์ความเพราะด้วย
อืม
อืม
อ่า
อืม
เพราะคำหนึ่งคำว่ารัก ไม่ปล่อยให้ฉันไป
อืม
ใส่ประกวดเนาะ
ใส่ประกวด
ดู
อืม
แน่นอน
ได้จากฝาบ้านที่
<laughs> ได้จากฝาบ้าน
<laughs> ที่แปะอะไรนะ
เอ่อ
สติกเกอร์
ตัวนี้เออ
สติกเกอร์เข้าประกวด
น้อง
อ๋อ
ก็ก็วิธีวิธีการร้องก็จะเป็นแบบ
ดี สายนั้นเลยสายประกวด
สายนั้นแล้วก็แข็งแรง
ใช่
เสียงแข็งแรงอืม
เสียงแข็งแรงมี power ครับ
มี power ใช่ใช่
แทบจะฟื้นยืนไม่ไหว แค่ได้ยินคำลาเธอเอ่ยมันมาว่าต้องไป
โซลมาก
ผมชอบ
อืมอืม
มีความ
มัน เขาเขาแบบมีเนื้อเสียงที่ เอกลักษณ์
อืม
อืม
พิเศษมากแล้วก็วิธีการร้องของเขาอะเลือกเพลงด้วยอะไรเงี้ยแบบเขาแบบแตะแตะให้มันโชว์
อืม
groove หน่อยๆอะไรเงี้ยไม่ต้องเยอะมาก
อืม ไม่ต้อง
เขามี groove อยู่
อะไรเงี้ย
เยอะไม่ล้น
ในหัวนะเขามี
ใช่
groove นับอยู่เรื่อยๆเลย
ใช่
เออดีอะ
มีวิญญาณมากพี่ชอบ
ดีอะดีอะ โอ้
อืม
อยากให้เห็นว่าฉันรัก อยากให้เธอได้จำ
โอ้มาแบบโทนแบบ
อืม
มาบอกว่า
สาย baritone Baritone chest voice แน่นๆโอ้ยอีกอีก
โอ้ โอ้โหแบบเท่เหมือนกันเนาะ
อืม
แบบหนึ่งเนาะเราไม่ได้เห็นแบบนี้
อีกแบบหนึ่งใช่ใช่
แบบนี้ใช
บ่อยๆเนาะ
่
ใช่ครับ
อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมถึงวันนี้ฉันรักเธอ
อืม
น่ารัก
ใสนะ
เนาะ
ใช่ครับ
เสียงใสแต่ว่าใสก็ไม่ได้แบบใสแบบบางๆนะใสแบบมีพลังของเขาด้วย
น้อง อืม
ใช่เขามีพลังอยู่นะ
น้อง
อืม
มีความกังวานแต่ว่าแบบเขาคุมแบบลมให้ออกมา
พอดี
มีความ airy
ใช
อืมอืมอืม
ด้วยพอ่ดีด้วย
น้องเสียงคล้ายๆ คนที่ร้องเพลงใจมันหาหาหาย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าแพรแพรซันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คือจะมีความ airy อยู่ในในเนื้อเสียงมีความลม
ใช่จะมีความแบบลมลม
อืม
เอาละครับหลังจากที่กรรมการทั้ง สาม ท่านของเราได้รับชมคลิปผู้เข้าแข่งขันทั้งร้อยคนแล้วนะตอนนี้ก็คือต้องมาคัดเลือกให้เหลือ สามสิบ คนนะครับถือว่าน่าจะเป็นงานหนักมากๆเลยเนาะตอนนี้กำลังปรึกษากันอย่างเคร่งเครียดเลยนะครับเพราะว่ากรรมการต้องเหลือคัดเลือกให้เหลือ สามสิบ คนนะครับก็แต่ละคนก็มีเสียงที่มีเอกลักษณ์ทั้งนั้นเลยเนาะก็ถือว่ายากหน่อยนะ
อืม
อืม
เอาใจช่วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องค้นหาให้ได้นะวันนี้
ยาก
สามสิบ คน
ใช่ค่ะ
ถูก
ครับ
ยาก
และนี่คือเสียงของผู้เข้ารอบ หนึ่งร้อย คน ในโครงการ DIP Presents JOOX Original Voice ที่มีความแตกต่างกันและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง จนกลายเป็นโจทย์สุดหินของกรรมการทั้ง สาม ท่าน ที่จะต้องโหวตร่วมกันให้เหลือผู้เข้ารอบเพียง สามสิบ คนเท่านั้น
และตอนนี้นะครับกรรมการทั้ง สาม ท่านของเราได้คัดเลือก สามสิบ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศใน Facebook JOOX Thailand ด้วยนะครับก็รอติดตามหลังจบรายการกันได้เลยนะว่า สามสิบ คนนั้นเป็นใครกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้กรรมการเนี่ยได้จับฉลากนิดนึงนะแบ่งกลุ่มว่าผู้เข้าแข่งขัน สิบ คนในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้อยู่ในรอบของกรรมการคนไหนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะใครอยากติดตามอัปเดตรายการนะครับก็ติดตามได้เลยทาง Facebook JOOX Thailand และกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านมากๆเลยนะครับพี่หนึ่งส้มมารีและน้องโดมจารุวัฒน์นะครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าแน่นอนนะครับรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนเพราะเราจะได้ สามสิบ คนมาแล้วนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับเรามี DIP Tips สั้นๆนะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของลิขสิทธิ์ทางด้านดนตรีมาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยแล้วก็เจอกันได้ใน อี พี หน้านะครับกับรายการ DIP Presents JOOX Original Voice สองพันยี่สิบสาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลิขสิทธิ์เพลงมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ เพลงหนึ่งเพลงนะครับสามารถแยกออกเป็นได้หลายสิทธิ์เลยครับ หากมีหลายคนนะครับร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานเพลงขึ้นมา โดยที่เขาไม่ได้มีข้อผูกมัด ข้อตกลง ข้อสัญญาอะไรต่อกันเลยนะครับ จะสามารถแบ่งสิทธิ์ได้เป็นดังต่อไปนี้เลยครับ ข้อแรกนะครับ หากเป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนองเพลงนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในเนื้อร้องหรือทำนองเพลงที่ได้แต่งขึ้นครับ ข้อที่สองครับ หากเป็นคนเรียบเรียงเสียงประสานนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในงานที่ได้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงขึ้นครับ ข้อที่สามครับ นักร้องหรือว่าศิลปินนะครับ แม้จะมีหน้าที่ร้องเพลงเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขาก็มีสิทธิ์อยู่สิทธิ์หนึ่งครับ สิทธิ์นั้นเรียกว่าสิทธินักแสดงครับ ข้อสี่นะครับ ค่ายเพลงหรือว่าเป็นผู้จัดทำไฟล์เพลง วี ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในงานสิ่งบันทึกเสียง หรือว่างานโสตทัศนวัสดุครับ เห็นไหมครับว่าเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยประกอบไปด้วยหลายสิทธิ์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตาม DIP Tip ใน อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับ เพราะทรัพย์สินทางปัญญาคือคุณค่าของทุกความคิด อย่าละเมิดลิขสิทธิ์กันเลยนะครับ สวัสดีครับ